อาจมาป่วยมาเส้นนานไม่ได้บันทึกเสียงไม่ออกข่าวบรรดาแทนพุทธบริษัททราบกานังสือทั้งนี้เพราะว่ากฎบรรดาของร่างกายมันก็เป็นอย่างนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเกิดแก่เจ็บตายอาการป่วยจริงๆบรรดาท่าน้งหลายมันป่วยมาตลอดชาติแต่วความรุแนแ้งว่าการป่วยเริ่มตั้งแต่ วันที่15มิถุนายน2525 25. ตั้งแต่นั้นมาการป่วยทวีขึ้นปตาตาํำดับและก็ถึงที่สุดการป่วยหนักปีพศอ2528อปนปกลางวันษาปรากฏว่าป่วยถึงขั้นจะต้องเกือบตายมีอาการเพรุดหนักแต่ก็ในที่สุด ร่างกายเขาสามารถส่งเข้ามาได้ท่านี้ต้องอาศัยพุทธบาร,รมีคือบาร,รมีของพระเจ้าพระปทธเจ้า,รจาพระธ,ธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายตลอรจิงรูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งหมดรับสมเทวดาท่านช่วยถ้าพูดอย่างนี้คือเป็นความฝันมากเกินไปแต่ก็เป็นความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ทั้งที่มีอายุแก่กว่าอาตมาตเสมออาตมาอ่อนกว่าขันลูกขันหลานต่างคนก็ต่างมีความป่วยไข้ไม่สบายบางท่านถึงก็คอยฟังข่าวอย่างสมัยที่กลับมาจากอเมริกาทุกคนกรทราบว่าป,ป่วยหนักเขาไปป่วยที่อเมริกาไปถึงที่กาโก้ก็ดีอยู่สองวันหลังจากนั้นก็ป่วยเจียบพลัน กลวงความว่าการป่วยเขานั้นเข้าถึงขั้นตายกันแน่ว่าปิดทั้งหมดไม่สามารถจะคลายไข้ออกมาได้อาการหนักมากแต่ก็อาศัยพุทธบาร,รมีคือบารมีพระพุทธเจา้าพระปฏิเจ้าพระอารียสงพระมเทวดาตลอดจนท,ทั้งหมอที่รักทาการรักษาหมอที่รักษาชื่ออะไรก็ไม่ทราบลืมชื่อไปแล้วเชื่อเขาจริงๆ อาตมาตั้งชื่อให้ชายสีเธอไปอเมริกาด้วยช่วยจริงๆคนนี้ไม่มีโอกาสที่จะได้เที่ยวเตรีกับเขาท่านี้เพราะว่าการคบพระแก่ช่วยส่งเสริมพระแก่อยายามัันเทาความทุกข์พระแก่เธอก็ต้องแก่ไปด้วยคําว่าแก่ในที่นี้ก็หมายความว่าเขาไม่ได้เที่ยวกันเธอไม่ได้เที่ยวมีความห่วงใยเป็นพิเศษ แล้วก็ทั้งพระก็ดีเนนก็ดีเนเนไม่มีไปผู้ติดปากไปคนทั้งหลายที่ไปก็ดีต่างคนก็ต่างมีความห่วงใยแต่มันก็ยังไม่ตายท่านพุทธบริษัทยอยู่ชิ่กายโก้หลายวันอาการป่อยไม่คลายหนักจนกระทั่งไม่สามารถจะคุยใครได้แต่ใสร้รูปรวงกำลังกายเท่าที่มีอยู่และกำลังใจ เวลาบรรดาญาโยมพุทธริษัททั้งหลายจะมาเจริญกรรมฐา,านกันก็รวมกําลังกายกําลังใจอย,ย่างหนักไปแนะนาํนาพระกรรมฐานตามสงวรแต่ก็พูดไม่ได้มากให้สินได้นําสมาทานได้หลังจากนั้นก็คุยนิดหน่อยแล้วก็ตรงกลับมานอนก็รวมความมหาความสุขไม่ได้เอาจะคทิดกาโกมาเดนเวอร์ก็ยังป่วยอยู่ มาที่บ้านเดนเวอร์เนียสยท่านอย่าของบ้านผู้ใหญ่มารดาของบ้านช่วยสงเคราะห์อีกแรงหนึ่งค่อยบรรเทาไปได้กลับไปถึงแคลิฟอร์เนียตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพอเขาอยับเดินได้บ้างการเดินก็ต้องไปที่โนดศูนย์การค้าจะไม่ได้ไปซื้อของเพราะศูนย์การค้าเย็นที่ชิคาโกก็หนาวเดนเวอร์ก็หนาว พอถึงแคลิฟอร์เนียกลายกลุ่มวร้อนต้องอาศัยศูนย์การค่าเป็นที่เดินพ่อย็นใครเขาซื้ออะไรเป็นเรื่องของท่านแต่ก็ไปตอนนี้ก็ขอพูดหน่อยหนึ่งว่าการไปต่างประเทศเท่านี้ไม่จะรบกวนเงินสงมันดาแท่พุทธบริษัทชายหญิงที่ในประเทศไทยช่วยสงเครากันจริงๆสองแสนเศษ และกับบดาราลูกหลานกรรดายาจงพุทธบริษัทที่อเมริกาทั้งชิคาโกเดนเวอร์และวอแอแคนยอนเนียทั้งหมดก็ช่วยกันมาจริงๆล้านเศษเป็นนับว่าบรรดาแทนพุทธบริษัทที่ทําบุญมาส่วนอื่นไม่ได้ทุบกน้นแต่โอกาสช่วยซื้อตัวเครื่องบินให้กับพระพระไปไหลายองค์พระพระทั้งหมดที่วัดเท่าทรงมีความเหนื่อยยากมาก ให้ไปปล่อยคลายชีวิตบ้างแต่เงินอวรดาท่านพุทธบริษัทที่ถวายมาก็าซื้อเกี่ยวอุปกรณ์การศึกษาของนักเรียนจากอเมริกาหมดไปจริงๆประมาณหกแสนบาทเมื่อกลับไปถึงประเทศไทยให้ช่วยการศึกษาอีกสี่แสนบาทเสร็สี่แสนสามหมื่นสองพบาทแล้วก็นอกจากนั้น ก็นำมนในการกอร่อสร้างบ้างเสียค่ากระแสไฟฟ้าพระบ้างก็เป็นวราผิวไปก็หมดกันไปเป็นเงินเงินมันดาญาโยมพุทธวิษัต์ทั้งหลายทั้งในประเทศก็ดีนอกประเทศก็ดีมีประโยชน์เป็นสาธารณประโยชน์บ้างและก็ทําเป็นการสงเคาะประสงค์ในพุทธศาสนาบ้างช่วยส,งส่งเสริมพุทธศาสนาในการกอร่อสร้างและธรรมะบ้าง ขออาตมาก,ก็ขออนมโมธนากัมบรรดาแานพุทธบริษัทที่มีท่ามีการสราะห์ค่าวนี้ขอความดีของบรรดาแานพุทธบริษัททั้งหมดจงโดนบรรดาในท่านทั้งหลายมีแต่วความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลและจงเจริญไปด้วยจกตรุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันณะสุขภาพลระและปฏิภาณทุกท่านปรารถนาสิ่งใดค่อยได้เึงนลั่งสงความปรารถนา ความจริงการพูดคราวนี้ไม่ได้มีความประสงค์จะพูดเกการไปอเมริกาไปเที่ยวที่ไหนบ้างสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆก็คือที่นอนแต่ลูกหลานก็ดีแสนดีจริงๆในประเทศอเมริกาทุกคนแสนจะดีหมดในประเทศไทยทุกคนก็แสนจะดีหมดแต่ปรากฏว่าเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยบรรดาลูกหลานและพทธบริษัทยายนทั้งหลาย ที่มีความห่วงใยต่างคนก็ต่างมาถึงถามเรื่องความทุกข์ไัแก่การป่วยไข้ไม่สบายแตาส่วนใหญ่เรทัม่ใช่เป็นเกือบทุกคนแต่คนที่รู้จักจริงๆอาตมาคิดว่าทุกคนต่างคนต่างนำจะตกประจัยมาถวายเพื่อช่วยในการรักษาโรคมีหลายคนที่เข้ามาถามว่าหลวงพ่อป่วยไข้ไม่สบายเป็นยังไงบ้าง ก็ตอบว่ามันก็แย่มากเป็นธรรมดาของร่างกายที่กลับก็ไปซอยสายลมในกำลังเพียบจัดวันศุกร์ที่เข้าไปวันนั้นหนักมากอาการอักเสบของลำไส้หนักเป็นพิเศษก็ได้หมอห้าคนคือมัจรจนหมอมนตรีหมอชนะหมอวัฒนะแล้วก็หมอชายสีชื่อจริงๆนึกไม่ออก เลืกอกเอาจะชื่อที่แต่งแต่งตั้งให้เรียกเคยอย่างนั้นมันทนันสบายดีรู้สึกว่าชื่อจริงๆมันเพราะมากเกินไปเรียกไว้าถนัดตั้งห้าคนมาคอยให้ยารักษาโรคแต่ก็เป็นการโชคดีจริงๆวันนั้นบรรดาท่านผู้ตบริษัทชายหญิงคิดว่าไม่รอดพอไปถึงดอนเมืองก็อาการเครียดจัด ออกจากดอนเมืองใั้ข้าวเสร็ไปพักที่บ้านท่านพลอากาศทวารทอนโรจนพิภคัคพอออกมาแล้วก็อาการหนักมากนึกในใจว่าวันนี้ไม่วัดเทพก็วัดธาตุทองอาจจะไปจำบรรษาตลอดการที่นั่งก็ได้แต่อาการหนักมากเพียงใดก็ตามทีจิบใจอย่างสบายรู้สึกว่าเป็นของธรรมดา ก็ใจก็นึกถึงพระเมื่าการป่วยมากเพียงใดก็ตามติดก็นึกถึงพระมากเพียงนั้นเพราะพระจ้องนึกถึงพระการนึกถึงพระเป็นความดีส่วนหนึ่งที่ว่าส่วนหนึ่งในความดีถ้าพระตรงที่เป็นความดีสูงสุดแต่ว,ว่าชาวโลกอาจจะคิดไม่ถึงหรือคิดหรือไม่ไดไ้คิดถึงก็ได้เป็นของธรรมดานึกถึงพระว่าวันนี้ถ้าจะตายก็เชิญตาย ขอไปตามวิถีทางที่เราตั้งใจไว้ก็ดีนึกถึงภาพพระจิตใจก็ตะวัดถึงพระมีความรู้สึกว่าวันนี้ยังไม่ตายแด้ความรู้สึกบอกต่อไปว่ายาที่หมอตัดสินใจถวายถูกต้องกับโรคอาการจะหายเร็วความจริงก็เป็นอย่างนั้นเมื่อถึงซอยสายลมท่านบ้านบ้านท่านบรรยากาศโถรเสริมสุขสวัสดิ ก็ปร,รากฏว่าพบหมอหมอจัดยาไว้เรียบร้อยแล้วสัญญาเอาไปแล้วก็หมอก็ให้น้ำเกลือฉีดยานอนหลับไม่มีการพักผ่อนเมื่อเต้นจากหลับน้ำเกลือหมดแล้วไม่หมดก็ไม่ทราบหมอก็ยังนั่งเฝ้านอนเฝ้าสงสารหมอต้องทิ้งกายงานทิ้งความสุขจากบ้านแล้วสาโรคก็ไม่ได้เงินเงินก็เสียสียจค่การซื้อยา ีเวลามารักษาเสียค่ารถและนอกจากนั้นรักษาเสร็จก็เสียคตังค์ให้พระผู้ป่วยความดีของท่านหลายพวกนี้หรือไม่ได้พอถึงสี่โมงเย็นอาการก็คลายตัวพอถึงหกโมงเย็นากลยอาการคลายตัวมากหลังจากนั้นก็ลงไปคุยกับบรรดาทจ้าพุทธบริษัทได้ก็เราก็รอดชีวิตไปคราวหนึ่ง ก็มีบรรดาลูกหลานแญาย่าจมทั้งหลายถามเรื่องความสุขทุกข์ที่ท่านมีความรู้ว่ามีป่วยแต่บางท่านที่ไม่ทราบก็มีมากการ,รแสดงออกไม่ได้แสดงถึงว่าทุกข์เกิดเวทนาเครียดการเยะคุกักกบรบรดาแตนพุทธวิสัทารรวมกําลังใจยอย่างหนักสู้แค่หมดลมถ้าธรรมะถ้าอย่างอื่นไม่เอาด้วยแน่ก็คนจะตายแล้วในที่สุดก็จะรอ,อชีวิตมันได้ มีท่านหนึ่งเข้ามาถามว่าหลวงพ่อป่วยมากไหมมีท่านหนึ่งเข้ามาพาคุณแม่มาด้วยความจริงท่านคณะนี้ท่านช่วยมานานกําลังแท็์ก็ช่วยมากแต่ว่าทุกคราวที่ช่วยเหลือไม่เคยบอกชื่อมาคราวนี้ท่านช่วยบอกชื่อเขียนที่มาให้สองท่านแล้วท่านหนึ่งพามันดามาฉันได้จำได้ว่าอ๋อ คนนี้คือบุตรของคนนี้นั่นเองแต่ว่าเจ้าของสงวนชื่อก็คงขอสงวนตามความดีของท่านที่เกื้อกูลตลอดมาลืมไม่ได้ยิงตั้งสถานที่สําคัญไว้นหนึ่งห้องกรรมฐา,านและพระพุทธรูปสำรับอิสง่งใส่ที่สอง,งเจ้าของท่านไว้หากว่าท่านาทราบชื่อของท่านรู้ข่าวนี้ก็ขออภัยด้วยที่ไม่มีโอกาสจะได บอกเล่าเก้าศิษขออนิญาาให้ทราบเข้าใจว่าขออนุญาตจาของคงไม่อนุญาตเพราะปกปิดมานานด้วความดีของท่านขาก็นัท่านทั้งหมดอดที่จะทําไม่ได้ต้องทำเพราะความดีต้องรับด้วยความดีความดีต้องสนองด้วยความดีเวลานี้ก็ดึกมากบรรดาเตุทวาสัตว์มันกำลังป่วยแอาการคลายตัวขึ้นมาสามวัน คลายขึ้นมาแล้วนะสามวันอาการพอดีบ้างมีกำลังพอใช้ได้บ้างซ้อมเดินมาสองวันพอเดินได้เวลานี้ย่าลงใต้คนตรงชั้นล่างกุฏิไม่ไหวก็รอดกุฏิข้างบอ่อและในสวนท้องหลังที่เคยเดินกลางวันตอนเย็นก็ไม่สามารถจะไปได้แต่เวลานี้ตีสองบรรดาท่านพุทธบริสัทหลายเป็นวันที่สิบหมิถุนายนสองพั้าสสิลืมบอกไป ตื่นขึ้นมาในคำ a n d าไปจะคุยบบรรดาท่านผู้บริษัทผู้มีคนจะเป็นชั้นพี่ชั้นแม่ชั้นน้าชั้นอาชั้นหลายก็ตามชั้นลูกก็ตามก็ถือว่าเป็นผู้มีคนเพราะชีวิตอาตมาทรงได้เพราะท่านทั้งหลายเพราะว่าท่านทั้งหลายมาสงเคราะห์อาตมาก,ก็าหมดโอกาสจะมาพูดอย่างนี้ได้ก็จะเล่าเรื่องสู่กันฟังการป่วยพ้นไปมาเมื่อ เมื่อไม่กี่วันมานี้เมื่อวันที่สิบและว,วันที่เก้าว,วันที่เก้ามิถุนายนอาการป่วยพิเศษที่ก่อนหน้านั้นสามวัน<ม>นอนส้นเลขเก้าขึ้นชัดมากตัวใหญ่แล้วก็มีวงกลมภายในมีสีแดงก็คิดในใจว่าสีแดงเป็นสัญลักษณ์แห่งการปร่วยถ้าจะป่วยอยู่แล้วถ้าจะมากขึ้นต้องดูสีมากจะน้อยต้องดูสี ถ้าสีแดงจัดก็ป่วยมากสีแดงน้อยก็ป่วยน้อยแต่สีแดงจัดถ้ามีเลขเก้าอ,อยู่ภายในก็คิดว่าวันที่เก้าเราต้องป่วยแน่เพราะบอกวันที่เสรสจก็เป็นความจริงตามนั้นพอถ,ถึงวันที่เก้าอาการก็เครียดหนักพอถ,ถึงวันที่สิบเวลาสามโมงเช้าเก้านิกาว่าทั้งสองอย่างบางคนเลขสามโมงเช้าบางคนคนบางคนเลขเก้านิกาก็เกิดปัสสาวะไม่ออก ความจริงไม่มีทีท่ามาก่อนอาการตายเริ่มปรากฏอยู่ๆก็ปัสสาวะไม่ออกเฉยๆเมื่อปีสองแปดมันเป็นมาแล้วครั้งหนึ่ง mm. ก็ไอพรมดคืนคงดีโทรศัพท์บอกหมอจจรุนพราะคนหมอทั้งห้าคนห่วงใหญ่มากรักษาทั้งที่กรุงเทพติดตามไปทั้งที่วัดยอมอดหลับอดนอนเสียเงินเสียทองเสียเวลาการงานไม่เป็นไร และนอกจากนั้นยังเตรียมห้องไว้ถ้าหลวงพ่อป่วยหนักอะไรจะเท่าห้องได้ทันทีความดีของหมอทุกคนและทุกท่านที่ห่วงใหญยรือไม่ได้เป็นความดีสูงสุดขั้นยอดชีวิตก็มานั่งคิดว่าพอถึงวันที่ก้าป่วยหนักวันที่สิบปัสสาวะไม่ออกก็คิดว่าการอย่างนี้ต้องผ่าก็น,นึกในใจว่าจะผ่ามันทำไม การผ่าตัดก็เจ็บเจ็บแล้วมันก็ไม่หายเจ็บแล้วก็ตายเจ็บครั้งนี้รักษาหายต่อไปก็เจ็บใหม่อาจต้องถูกไปอีกผ่าซับผ่าซ้อนรักษา,าซับรักษาซ้อนแบบนี้ไม่ควรจะมีต่อไปการเกิดมีชีวิตมาอย่างนี้ก็พอแล้วอายุเจ็ดสิบปีเศษที่พอนานพอแล้วก็ไม่พอจริงๆมันเบื่อเลยเกินเบื่อมานานแล้วก็การงานก็ทําหนักการก็เครียดหนักป่วยก็ป่วยหนักขึ้นทุกวัน ตัดสินใจว่าการป่วยคราวนี้ก็ขอให้เป็นการป่วยครั้งสุดท้ายทุกกรรมยานานใดๆจะมีก็ให้มันมีตามใจมันเราจะตายเร็วเราจะตายชา้า,ามันก็ตายเหมือนกันก็ไม่ควรจะมาประวิงเวลาก็ตายชั่เวลานี้ก็หมดเรื่องความจริงเรื่องนี้ตัดสินใจมาจากอเมริกาแล้วก็ควรจะตายเ้วก็ระยะจากอเมริกาไปถึงวันที่ ปีสิบเมษายนศาสตร์ชิ้นใจมาสามครั้งมันเครียดจริงๆเหลือทลต้องใช้กำลังใจหนักมาก,มากเป็นพิเศษแต่บรรดาเจ้าพุทธบริษัทก็น่าสัจจันตัดชิ้นใจแน่นอนใช้ใจดูกายว่าส่วนใดบ้างของร่างกายที่คุมกระติดตัวดูแล้วมันไม่ติดกันแน่มันช่วยกันไม่ได้จริงๆประสาทเสียหมด เราสาสาทุกอย่างตายด้านก็คิดว่าคราวนี้ควรจะตายถ้าถามว่าใครตายก็ปล่อยให้ร่างกายมันตายจิตใจมันตายไม่ได้แน่หาที่ไปเมื่อพร้อมแล้วจิตก็เป็นสุขพอถึงเวลาเป็นสุขบัญดาเต็มพุทธบริษ,ษัตรายกุพระปรากฏองพระท่านมาแต่ก็บอกว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ดีจริงเต่อก็ไม่ติด แต่ว่าชีวิตยังไม่ควรจะดับก็กราบเรียนถามท่านว่าถ้าชีวิตไม่ดับอะไรจะทรงอยู่ในเมื่อประสาทมันแช้งานไม่ได้ท่านบอกควรจะอยู่ถามท่านว่าจะอยู่ได้ยังไงในเมื่อเวลานี้ริงนก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับปอดสวาวมก็ไม่ออกมันก็ควรจะตายวันนี้การอยู่ไปไม่ได้เกิดประโยชน์ถ้าผ่าไม่ผ่าแน่ จะปล่อยมันทรงทุกขเวทนาแบบนี้นที่สุดมันก็้องตายเองพระเพีนงกระบอกว่ารอก่อนชีวิตเป็นของมีค่าก็นึกในใจให้ชีวิตระยำหม,มาเนี่ยมันมีค่าตรงไหนมันเลวแสนเลวไม่ได้ความทุกขเวทนาแล้วก็อดก็ทนมาโดยก,การทับวงต่อไปนี้ไม่ขออดไม่ขอทน อะไรก็ตามที่จะช่วยใครต้องช่วยด้วยการคล่องตัวถ้าการคล่องตัวไม่มีก็ไม่ช่วยใครก็รช่วยท่านแล้วเราก็ไม่หมดทุกข์เราไม่ช่วยท่านเราทุกน้อยเราช่วยท่านเราทุกมากเรื่องบุญเรื่องกุศลก็พอพอสมควรใจชีวิตที่เลวทรามแบบนี้ร่างกายเต็มไปด้วยความสุกปรกเศร้าโกเต็มไปด้วยความเลวต้องการอะไรมันอีก นอนหรืว่าอะไรบ้างที่ยังบกพร่องในการบนกสนคิดแล้วก็มองเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเลยเราทําพร้อมทุกอย่างสิ่งใดที่พอถ้าบาังเอิญจะไปเกิดใหม่เป็นคนสิ่งนั้นก็เสียอพร้อมแล้วแล้วก็พร้อมมาแล้วก็สิ่งใดที่จะเกิดวิจญณดก็ตามเป็นพร้ก็ตามก็พร้อมแล้วสิ่งใดที่จะไม่กลับมาเกิดสิ่งนั้นก็พร้อมแล้วทุกอย่างเมื่อพร้อม ก็ไม่จําเป็นต้องบรรทุกใหม่ต่อไปตัดสินใจว่าควรจะไปกันแน่พระเถระบอกว่ายังไม่ควรก็บอกว่าถ้าเรากลับเรียนได้ว่าไม่ควรก็ต้องควรก็ราคราวนี้ไม่ยอมผ่าทิงยังไงก็ไม่ยอมผ่าโรงพยาบาลก็ไม่ยอมเข้าเพราะการเข้าโรงพยาบาลความเป็นใหญ่อยู่ที่หมอความเป็นใหญ่ไม่อยู่ที่คนไข้ เมื่อหมอจะทําอะไรก็ต้องตามใจหมอในเมื่อหมอทำไม่ยังไงก็ตามมันก็ต้องตายวันนี้ไม่ตายวันหน้าก็ตายปีนี้ไม่ตายปีต่อไปก็ตายมันต้องตายกันแน่ในเมื่อจะตายก็ขอให้ตาลระยะใกล้ไปทรมานมากท่านคนหนึ่งในที่สุดเขาบอกว่าไม่ต้องผ่าจะอยู่ได้ไหมก็กลาบเลยนว่าถ้าร่างกายมันอยู่ด้ดีก็อยู่ร่างกายอยู่ไม่ดีก็ไม่ขออยู่ วาอยู่ไม่มีประโยชน์มีแต่ทุกข์ท่านก็เลยบอกว่าเอาละต่อไปฉันจะช่วยให้ค่อยๆดีขึ้นใจใจเร็วนักนะแต่ก็บอกว่าการคราวนี้ไม่ต้องผ่าเพราะโรคคราวนี้ไม่จะเป็นเพราะลูกหมาสังเสรลูกหมาโตความจริงแล้วอุจจาระมันแข็งจัดในกระเพาะอุจจาระแล้วก็มันเบียดท่อปัสสาวะทําให้ปัสสาวะไม่ออก เธอจงดูมาเป็นความจริงตามนั้นไหมท่านก็ชี้ให้ดูเมื่อดูแล้วก็ทราบตามความเป็นจริงท่านก็บอกว่าการล้างทองหมอย่อมไม่พอใจแต่ถึงอะไรก็ดีเธอต้องล้างทองถ้าไม่ล้างน้อยล้างทุกเวทนาจะหนักกว่านี้แล้วก็ยังไม่ตายท่านตัดท่านพูดแล้วก็นึกหนักใจ ว่าทลา,างท้องมาเอินมันไม่หายจะว่าย,ยัางไงเอ้บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันตอนบ่ายสองโมงไปรับแขกตามปกติแต่ความจริงการรับแขกก็งำงัมเต็มทีพูดกับแขกก็ไม่ไหวนั่งเป็นทุกกตาเป็นสังขารปกติไปเรื่อยๆไปถึงเวลาก็กลับกลับมาก็แจกการให้เจ้าหน้าที่ทาการล้างท้องก็เป็นเรื่องน่าเสจยใจพอล้างท้องเสร็จ ปัสสาวะก็พุ่งโชนทันทีทองโล่งหมดถูกไปตัวมาร่างกายก็เปลียนนิดหน่อยแต่ความจริงการล้างท้องว่าเปลียนมากอัตมาไม่เคยเปียนมากเลยที่ไม่รู้สึกเปียกเพราะประสาททั้งร่างกายมันตายถ้าพูดอย่างนี้ท่านังหลายที่ไม่ป่วยเองไม่ทราบหมอถ้าพูดตำลักวิชาก็ไม่ทราบแล้วร่างกายตายจะทรงอยู่ได้ยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของพระ ถ้าพระจะพึงทราบตามความเป็นจริงแล้วก็พอดีหมอที่โรงพยาบาลแม่ะเด็กชื่อว่าอะไรเขาเขียนตำรามาให้เขาอ่านดูชื่อว่าคุณหมอวุฒิชัยในแใบนบแพทย์วุฒิชัยองค์อะไรเนาะอ,องศ์กรนั่นายสาวเขาเขียนมานะก็อ่านมัจะออกนะเขาเรียกวงหมอวุฒิชัยองัก์กรเธอนัดว่าจะมา ประมาณใกล้ๆสี่โมงเย็นสิบหกนาฬิกาจะจัดมาสนปัสสวาวะออกก่อนที่หน้าคุณหมอจะมาประมาณสักสามโมงครึ่งหรือสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีประมาณนี้ก็ลงไปพักคอยหมอนอนอยู่บนเตียงมันเพลียนหน่อยก็หลับตาหลับตาก็ภาวนาตามปกติเรื่องตามเรื่องราวของพระที่ก็คิดว่าเองจะตายก็เชิญตาย เองไม่ตายแล้วก็อยากให้เธอตายแะ่ไม่ต่างใจจะฆ่าเราอยากจะไปบ้านของเราบ้านอยู่่ไหนเป็นเรื่องที่เราจะไงรู้ในฐานะที่เป็นสาวกของ์สมเด็จพระบรมสูถือว่าเรื่องตายเป็นคองธรรดาเรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องเล็กก็เ,เกิดมากินมากตายน้อยนั่นคือกินหลายไม่รู้นับยิ่มไม่ท้วนแต่ตายทรั้งเดียวตายครั้งเดียวก็ถึงที่สุดกัน ก็นึกในใจว่าเอามันจะตายก็เชิญตายก่อนจะตายก็ยึดพระเป็นที่พึ่งก็ภาวนาทำปิตสสบายบรรดาเต็พุทธบริษัทอัลายพอจับลมใยใจเข้าหายใจออกเพียงแค่ไม่ถึงสองรอบปิดก็เพิมปิดก็เลิมหมดความรู้สึกภายนอกก็ปรากว่่ก็ฝันนอนฝันฝันกลางวันสุนักนอนล้อมรอบ ในก็ฝันแต่วความจริงเรื่องสุนัขที่บรรดาเต็มพุทธบริษัทอาตมาขอพูดสักนิดหนึ่งเพราะว่าไปป่วยที่อเมริกาอาการมันเหมือนกับสุนัขป่วยคําว่าสุนัขป่วยหมายความว่าอาตมาเนี่ยมีสุนัขอยู่มากความจริงมันสองตัวพ่อแม่แต่ว่าในสดมันก็กลายเป็นหลายสิบตัวแค่สองตัวพ่อกับแม่เท่านั้นทั้งลูกทั้งหลานมากมายเจ้าสุนัขนี่ก็เหมือนลูกถ้ามันออกใหม่ๆ ไอ้เจ้าแม่ก็ต้องพามาเวลาเอาใหม่ลูกยังเดินไม่ค่อยได้เวลากลับไปจากรับแขกเจ้าแม่ก็ไปคอยดักหน้าประตูพอเข้าประตูบริเวณกุฏิก็เดินนําหน้าพาไปหาลูกไอ้เจ้าลูกก็มานอนบนตักตอนเล็กๆตักก็นอนหลายตัวถ้าหลายแม่แต่และแม่ก็มาคอยเอาจากแม่นี้แม่นั้นก็พาไปอ้างห้องตัวมันเป็นอย่างนี้สุนัขใครลูกก็มีความรักในมันมันมีความซื่อสัตย์สุจริต แต่เจ้าสุนัขพวกนี้มันตายไปหลายตัวอาการที่เป็นก็คือว่าวิ่งเล่นอยู่ดีๆมีแรงมากพออาการไข้จับปั๊บมันจะหมดแรงแทันทีแล้วก็ลุกไม่ขึ้นท้องอืด่ายไว้ออกไม่สุดก็ตายรักษาไม่หายก็พอดีหมอจจรุนหมอมนตรีหมอชนะอะไวก็าตามแล้วก็มีต่านสัตวแพทย์ท่านหนึ่งจากกรุงเทพไม่รู้ชื่อท่นแก้ชีวิตหมาไว้มากหลายตัว กำลังจะแยกท่านหมอพวกนี้ไปถึงให้การนักเยียยารักษาหายความดีของท่านลืมไม่ได้เป็นความดีสูงสดุดถ้าลนละบรรดาญาโยมพุทธบริษัทิไม่จะพูดหน่อยหนึง่งก็หมดเวลาไปสามสิบนาทีตอนนี้ไปก็ขอหยุดเพ่งนี้หน่งขอต่อมาหน้าใหม่ของเทปไอซ์นิดนะแราะว่าแหมก็จะเข้าเรื่องได้กับนานได้เกินขอหยุดตอนนี้เดี้ยงๆขยับใหม่ขยับใหม่